เพียงลูกบอลไปอีกหนึ่งทีแล้วโดน stun ไหมเอ้ยหลบเก่งอยู่ไว้โดนนิดเดียวเองอะ สักครึ่งหนึ่งนะครับผมโอกาสที่จะโดน stun เอ้ยไม่ธรรมดาว่ะเพียงไปแล้วลูกบอลแล้วติดไหมติดไหมว่าเอาติดนะครับผมเพราะว่าตีกันเองตายเรียบร้อยล้มละเนระนาดสวัสดีครับมาพบกับผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ้น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนๆเจ้น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า แปด ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ้น้ำการค้าเท่านั้นมาครับหลังจากที่รีวิวเจ้ายอหนึ่งใน Ranger คู่เทพที่แท้จริงไปเรียบร้อยแล้วเราเหลือคู่เทพอีกหนึ่งตัวครับผมที่มาตั้งแต่ต้นฉบับ original อย่างเจ้าอาเนียครับ Ranger ไหวพริบธาตุน้ำตัวนี้นั่นเองเนาะที่มี status ครับผมให้พลังโจมตีมาอยู่ที่สองล้านห้านะครับและก็พลังชีวิตอยู่ที่ห้าล้านครับผมโดยรวมถือว่าไม่ได้สูงอะไรมากมายแต่ไม่เป็นไรครับผมเพราะ Ranger ตัวนี้ไม่มี damage นั่นเองเนาะเพราะใจความหลักของ Ranger ตัวนี้คือ skill ป่วนนั่นเองนะครับผมความเร็วในการโจมตีครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่เก้าสิบสี่ครับถือว่าโจมตีเร็วมากและเคลื่อนที่ไม่ได้ช้าแต่อย่างใดอยู่ในระดับกลางๆและยืนของเขาครับสี่ร้อยสี่สิบจุดนั่นเองเนาะและระยะ span ของเขาครับหนึ่งร้อยห้าสิบจุดครับผมตามปกติของ Ranger ไหวพริบเลยนั่นเองเนาะและอัตราการใช้ skill ครับสอง skill ไม่เท่ากันแต่อย่างใดเน้นย้ำไปที่ skill ที่สองเพราะให้มาสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไปลด skill ที่หนึ่งครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนั่นเองเนาะและยังไม่พอครับ cooldown Ranger ใน skill ที่หนึ่งนี่ยังคงมากกว่า skill ที่สองอีกสองวินาทีเนาะเป็นเก้าและเจ็ดตามลำดับนั่นเองเนาะปกติแล้วจะอยู่ที่สิบสองและเก้าก็ถือว่าลด cooldown ให้ทั้งสอง skill เลยนั่นเองและอัตราการหลบ skill ครับไม่ให้มาเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำ skill ในร่าง Hyper Max อยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์ตา skill ติดตัวอยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown Ranger หกจุดห้า วิและแร่ธาตุ Ranger ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ครับผมใครที่อ้างอิงตามคลิปโปรโมทนั้นยังไม่ใช่ Finalize นะครับผมรอบนี้คือของจริงครับแร่น้อยมากๆนั่นเองครับสำหรับคู่เทพอย่างอาเนียนั่นเองเนาะและถัดมา skill ครับเป็น skill buff ตื่นเต้นตื่นเต้นดูแอนิเมชันผ่านทางทีวีนะครับผมเป็น buff เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะให้แก่พวกเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมและแถม buff reset skill ในตัวด้วยครับและยังไม่พอครับยังมียกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องของพรรคพวกอีกต่างหากนั่นเองเมื่อเพื่อนของเราในทีมโดน debuff จากศัตรูเราสามารถยกเลิก buff ได้ด้วยตัวตัวนี้นั่นเองนะครับผมแต่มันไม่สามารถล้าง stun ได้นะครับผมหากใครเข้าใจผิดและ skill สองที่เป็นใจความหลักของเราเลยก็คือ skill ลำนำเย้ายวนปั่นป่วนศัตรูแต่ไม่มี damage ครับผมพร้อมกับทะลุอมตะซึ่งไม่ใช่ skill ลำนำเย้ายวนธรรมดาแต่ลำนำทีละสองตัวกันเลยทีเดียวครับเหมือนกับช้างแอลลี่บินนั่นเองเนาะบอกได้เลยว่าแค่เห็น skill นี่นึกถึง Guild Wars เลยเก่งชัวร์ๆหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ใน พี วี พี ไม่รู้จะเป็นอย่างไรแต่ให้คิดง่ายๆว่าเมื่อเราปล่อยอาเนียได้หลายตัวเนี่ยหนึ่งตัวลำนำได้ทีละสองตัวปล่อยสองตัวได้สี่ตัวและถ้าเราปล่อยมากกว่านั้นล่ะคูณเข้าไปสิครับผมนะอบอกได้เลยว่าโดนลำนำแบบบานตะไคร้ผมมันอาจจะเป็น meta ใหม่เลยก็ว่าได้แถม skill นี้นั้นยังกว้างถึงหกร้อยจุดยิ่งไปกว่านั้นยังไม่พอครับผมระบบพรสวรรค์ของเจ้าอาเนียโดยเฉพาะพรสวรรค์หลังนี้นั้นมันส่งเสริมให้ลำนำเย้ายวนเนี่ยติดมากขึ้นอีกสองตัวรวมเป็นสี่ตัวครับผมเท่ากับว่าอาเนียหนึ่งตัวสามารถลำนำได้สูงสุดถึงสี่ตัวละครด้วยกันเนาะถ้าสมมุติเราปล่อยสองตัวลำนำได้ทีแปดตัวเลยนะครับผมและเรายิ่งปล่อยได้มากกว่านี้มันยิ่งลำนำติดได้มากกว่านี้เองเนาะยกตัวอย่างเช่นปล่อยสักสิบตัวมันลำนำไปแล้วสี่สิบตัวกันเลยทีเดียวนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างโกงเลยครับถ้าหากเราสามารถปล่อยตัวไวๆได้นั่นเองเนาะและพรสวรรค์ขั้นถัดมาครับผมเป็นอัตราการใช้ skill เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะทำให้ใช้ skill ได้ถี่มากยิ่งขึ้นและพรสวรรค์ขั้นที่สามครับผมเพิ่มต้าน skill อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปรวมกับดั้งเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และพอเราใส่ค่าเกียร์ต้าน skill อีกแค่หนึ่งจุดก็จะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะแต่โดยดั้งเดิมแล้วสายไหวพริบนะครับต้าน skill ครบหนึ่งร้อยหรือไม่ครบหนึ่งร้อยมันก็ไม่ได้ถึกทนมากอยู่แล้วนั่นเองเนาะฉะนั้นแล้วพรสวรรค์ขั้นนี้อาจจะยังไม่ได้จำเป็นมากนักแต่ถ้าใครไปถึงก็แล้วแต่เลยนั่นเองครับและปิดท้ายด้วยพรสวรรค์ขั้นสุดท้ายครับเพิ่มพลังชีวิตนั่นเองเนาะเพราะว่าเจ้าอาเนียเองเนี่ยไม่มี damage skill นั่นเองเนาะหลักๆครับสำหรับพรสวรรค์เท่าที่เห็นนี้บังคับปลดพรหนึ่งขั้นนั่นเองเนาะถ้าหากไม่มีพรเนี่ยมันจะปั่นป่วนได้ไม่มากเพียงพอเท่าที่คิดนั่นเองส่วนความสามารถบังคับกลุ่มครับผมเป็น buff เพิ่มพลังชีวิตเหมือนเดิมเนาะและความสามารถ hyper ครับผมเป็นหยุดเวลาห้าวิที่จะกลับมาเป็น meta อีกหนึ่งครั้งเองเนาะพร้อมกับความสามารถเก้าดาวครับผมมีให้เลือกสามอย่างหนึ่งฟื้นพลังสอง last attack และสามครับการลำนำยวนที่ดีที่สุดก็คงจะเป็น last attack นั่นเองเนาะเพราะว่าถึงแม้มันจะตายไปมันสามารถติดลำนำยวนศัตรูได้สี่ตัวเหมือนเดิมเฉกเช่นเดียวกันและเกียร์ที่เราใส่ให้ครับจัดหนักจะเต็มเหมือนเดิมนะผมชิ้นที่หนึ่งครับแส้มังกรครามปีใหม่พลังโจมตีรวมลด cooldown และ skill โจมตีโดยนอน option สี่เลือกลด cooldown ช่องกลางครับผมโล่ประกายและสมีจันทราครับหลบ skill พลังชีวิตลดแร่ option สี่เลือกลดแร่ปิดท้ายด้วยผ้าพันคออีซูซึมิครับผมหลบ skill ตั้ง skill ลดแร่ option สี่เลือกอัปเกรดธาตุนั่นเองเนาะซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะให้ดีต้องเปลี่ยนเป็นแม่นยำธาตุนะครับแต่เดี๋ยวเรามาลองทดสอบการตี damage ปกติของมันกันหน่อยเพราะว่า skill ไม่มีเนาะแต่อย่างน้อยตีปกติก็มี damage ช่วยทีมอยู่นั่นเองครับผมไปลองทดสอบใน stage หลักกับบอสนกสามร้อยเก้าสิบหกกันเหมือนเดิมก่อนเลยนั่นเองนะครับผมไป Let's go เลยไหนดูซิว่าเจ้าอาเนียจะทำได้ดีแค่ไหนครับผมสำหรับการลำนำเย้ายวนที่จะกลับมาเป็น meta อีกครั้งได้หรือเปล่านั่นเองเนาะหลังห่างหายกันไปนานปล่อยตัวไปเลยครับผมสำหรับเจ้าเนีย buff หน้าป้อมไปก่อนติดหัวค่อนข้างไวพอสมควรและยิงปกติอ้าวยิงไม่ออกโอเคอ๋อยิงออกเนาะแต่ว่าขึ้นสัญลักษณ์ question mark เฉยๆนะครับนี่ครับผมตีไปไง แรงไหมล่ะอัปเกรดธาตุนะผมปกตินะแต่ว่าไม่จำเป็นแล้วก็ลำนำเรียบร้อยและเหมือนกระโดดข้ามบอลนกไปเล็กน้อยนะครับผมสำหรับเจ้าอาเนียตัวหลังที่ใช้ skill ไปนะยังไงดีโดนฟาดลงไปอ่ายังไม่ตายครับผมนะความถึกมีพอเล็กน้อยนะครับแล้วก็เรื่องหลบนี่เหมือนจะหลบเก่งอยู่เพราะว่าพลาดกันรัวๆเหมือนกันไหนฟาดอีกทีโอเคอ่าหลบรัวๆอยู่ครับผมนะคอร์โบรอบนี้ก็ไม่ได้มีแฝงหลบทุกตัวเนาะแต่ว่าถือว่าหลบเก่งอยู่ในตัวทุกตัวเลยนะฟาดอีกสักหน่อยสิอ่าโอเคนี่เห็นไหมพลาดรัวๆนะครับผมถัดมาครับด่านที่ สี่ร้อยแปด ก็บ้างมา test ความแม่นยำของเจ้าอาเนียกันหน่อยว่ามีแฝงแม่นในคอร์โบนี้แล้วจะช่วยให้มันแข็งแกร่งขนาดไหนในการลำนำเย้ายวนนั่นเองเนาะเพราะว่าหลังๆนี่ตัวมันเรายังไม่ใส่แม่นยำท่านะครับแค่โดยนอนกับแม่นในตัวน่าจะเพียงพอแล้วนั่นเองเนาะไหนดูซิปล่อยมาเลยครับ buff ติดหัวอ่ะแอบช้าเล็กน้อยครับแต่ว่ายังไม่แย่จนเกินไปนะเอา buff กันรัวๆเลยผม buff หน้าป้อมยังไงดีรอบนี้ดูทีวีอย่างเดียวเลยเฮ้ยโอ้โหลำนำเคลี้ยงบอลกันหน่อยเคลี้ยงบอลมาแล้วครับผมเคลี้ยงบอลไปแล้วครับนี่เป็นไงลำนำติดหลายตัวเลยใช่หรือเปล่าอ๋อเมื่อกี้น่าจะหลายๆตัวพร้อมกันครับที่เคลี้ยงลูกบอลลำนำพอดีนะแล้วก็ตัวข้างหน้าสุดเหมือนจะโดนด้วยนะเอ๊ะแบบนี้ข้ามหลังจริงหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนแรกที่ผม test ในไลฟ์สดเนี่ยดูเหมือนมันจะข้ามหลังเนาะก็คือตัวหน้าสุดเหมือนจะไม่โดน เคลี้ยงไปแล้วอ่ะโอเค อืมก็ลำนำหน้าสุดอยู่ดีนะครับอันนี้ไม่แน่ใจแล้วเพราะว่าตัวของอาเนียเนี่ยปกติมันก็ลำนำได้ทีละสองตัวอยู่ดีเนาะมันจะข้ามหรือไม่ข้ามเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ยังไม่ชัดขออีกรอบไปลุยอาเนียขอสองตัวพอยังไม่อยากปล่อยเยอะเคลี้ยงลำนำไปแล้วโอเคตัวหน้าขึ้นพลาดเพราะยังไม่โดนจูบนะอ่ะรอโดนกินระยะมาหน่อยนะครับอาเนียโดนจูบแล้วยังไงดียังไงดีออก skill ให้พี่หน่อยได้ไหมได้โปรดเถอะลำนำมาติดให้หน่อยรอเวลากันนิดนึงโอเคมาแล้วครับผมโดนจูบแล้วเคลี้ยงไปยังไงโอเคครับผมข้ามกลุ่มหลังหรือเปล่าวะไม่ข้ามนี่หว่าตัวหลังตัวหนึ่งตัวหน้าตัวหนึ่งนะครับผมอ่ะสรุปรวมไม่ได้ข้ามกลุ่มหลังนะผมเราคิดไปเองเนาะแค่มันติดบั๊กเหมือนมูลกับปะคือขว้างไปข้างหลังแล้วดันไม่โดนใครเลยก็มีให้เห็นอย่างที่เราโชว์กันไปนะครับและรอบนี้ก็เหมือนจะขว้างไปข้างหลังแต่ตัวข้างหน้าไม่โดนนะครับหน้าสุดเนาะไปโดนระยะกองกลางและหลังสุดเท่านั้นเองอย่างละหนึ่งตัวเนาะรวมเป็นสองตัวถ้วนจากนั้นมาเทที่ด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ครับว่าลำนำเนี่ยมันเป็นอย่างไรเมื่อเจอกับบอสแลบของเรานะครับผมอาจจะ test damage ไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราอยากดูว่าถ้าเราปล่อยเยอะๆเนี่ยบอสแลบมันจะปวดหัวเองหรือเปล่ายังไงดีโอ้โหติดลำนำครับผมตัวเขียวบอสยังไม่โดนอ่ะเคลี้ยงรัวๆเลยทีนี้ลำนำกันยับยับเลยนะครับผมเคียงบอลไปโบอาบอสโดนลำนำเรียบร้อยนะผมก็กว่าจะโดนนะครับใช้เวลาอยู่พอสมควรเนาะเรียบร้อยตีป้อมตัวเองแตกไปเลยจากนั้นจับมา พี วี พี หนึ่งต่อหนึ่งครับผมเริ่มกันจากเจอกับไหวพริบกันก่อนเดี๋ยวเราเจอทุกสายเลยนะครับผมเพราะว่าฝั่งเรามันเป็นป่วนลำนำเนาะอยากดูว่าเวลาเจอกับตัวนั้นตัวนี้แล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไรนั่นเองครับตัวแรกเมกูมินครับผมสำหรับธาตุไฟไหวพริบตัวนี้ครับผมที่ยังใช้งานได้ดีเนาะมีโดนแน่นอนครับผมมีอัปเกรดธาตุมีเจาะทักษะนั่นเองปล่อยออกไปเลยครับผมเอาอนุบิสรับจรวดเช่นเคยนะครับผมเพราะว่าถ้าอันนี้โดนจรวดมันก็จะ ไม่ได้เล่นแบบนี้นั่นเองเนาะจรวดค่อนข้างปล่อยไวแล้วโอ้โหจรวดสองทีตายเลยนะครับผมไม่ได้ถึกเท่าไหร่นะยังไงดีครับอาเนียเราเป็นน้ำนะผมชนะทางธาตุเมกูมินเคลี้ยงไปแล้วครับผมตีป้อมตัวเองเรียบร้อยจังหวะนี้นะและยิ่งเราปล่อยเร็วๆนะผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องเล่นนะครับผมตีป้อมตัวเองไปซะนะอ้าวโอ้โหยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมแล้วยิ่งเราปล่อยเยอะอย่าลืมนะครับว่านอกจากเราลำนำปั่นป่วนเขาได้แล้วเนี่ยเรายังป่วนหยุดห้าวิไปในตัวอีกด้วยนั่นเองครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามปล่อยตัวไม่ออกครับผมแม้จะเป็นหยุดห้าวิเหมือนกันก็ตามคู่ถัดมาครับผมจับมาเจอกับชีอองกันบ้างเนาะยังคงเป็น damage ธาตุไฟอยู่นะครับเพียงแต่ว่าชีอองเนี่ย skill มันออกค่อนข้างที่จะช้าลีลาเยอะนะครับผมสำหรับแอนิเมชันของมันเนาะและเกียร์ที่เราใส่ครับผมมีโดนแน่นอนอัปเกรดท่าเจาะทักษะใส่เต็มอย่างแน่นอนไปครับผมอนุบิสไปรับจรวดก่อนเลยพวกนะสักสามตัวแล้วกันก่อนที่อาเนียจะตุยเย่ซะก่อนโอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วที่เหลือปล่อยจะอาเนียเลยปะ Let's go skill ข้ามหลังมาไหมครับสำหรับเจ้าชีอองเนาะมันต่างกับเมกูมินตรงจุดจุดนี้แหละแล้วตี ทีเดียวบินครับผมอาเนียไม่ได้มีความถึกอะไรเลยนะแม้จะเป็นท่าน้ำที่ชนะทางก็ตามแต่แล้วยังไงโอ้โหชีอองเหมือนจะโดนลงศพอนุบิสตีแตก ยังไงดีลำนำได้ติดบ้างไหมวันเนี้ย เหมือนโดนชีอองสวนข้ามหลังมาอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับเจ้าอาเนียแล้วลำนำไปติดด้วยนะครับผมอ่ะโอเคไปตีป้อมตัวเองได้อยู่นะอยู่นะแต่เหมือนว่า อาเนียมันจะไม่ได้ถึกจ๋าอะไรมากมายนะครับผมขนาดเจ้าชีอองเป็นธาตุแพ้ทางเนาะเปรี้ยงเดียวคือบินนะครับเพราะว่าเราใส่จอทักษะอัปเกรดธาตุคู่กันด้วยเนาะมันก็เลยแรงเป็นพิเศษครับผมและเรียบร้อยครับผมนะถ้าปล่อยโรโรอาเนียน่าจะชนะไปแล้วนั่นเองแล้วถ้าเป็น damage ไม้อย่างเจ้ารูเดียสกันบ้างล่ะใส่โดเรนอนใส่อัปเกรดธาตุเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ใส่จอทักษะเนาะแต่ว่ามันชนะทางธาตุเรานั่นเองจัดไปครับผมนะลุยอนุบิสวิ่งไปเลยลูก วิ่งไปโอเคประมาณนี้ได้อยู่นะครับที่เหลือปล่อยอาเนียแล้วกันยังไงดอกเดียวก็บินอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอาเนียจะได้สวนบ้างไหมเอ่ย โอ้โหกำลังจะออก skill โดนขัดอีกเละ นะโดนขัดอีกเละทั้งปีทั้งปีเลยโดนจรวดด้วย หายหมดทีมเลยครับและโดนหยุดห้าวิตามแบบนี้อดเล่นโอ้โหอดเล่นเลยพายุกลับไปรอหยุดห้าวิหมดก่อนนะครับผมทุกคน อาเนียเราจะได้ปล่อยบ้างไหมเนี่ยโอเคได้ปล่อยแล้วหนึ่งตัวสองตัวอ่ะได้อยู่นะเอาลุยเติมไปสักตัวหนึ่งไปครับ ยัดหน้าบ้านมันเป็นลูกพ่อ โอ้โหข้ามหลังจากรูเดียสมาหายหมดยกแผงเลยยังไม่ทันลำนำเย้ายวนเลยลูกพี่เอ๋ย นะอาเนียจ๋า ลำนำให้พี่ดูหน่อยไม่ได้เหรอสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีเพียงไปแล้วลูกบอลแล้วติดไหม ติดไหมว่าเอาติดนะครับผมเพราะว่าตีกันเองตายเรียบร้อยล้มระเนระนาดกันไปเลยโอ้โหอ่าเอ๊ะเหมือนลำนำเย้ายวนมันจะการันตีติดนะเนี่ย เออเหมือนการันตีติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าขว้างกี่ทีกี่ทีก็เห็นติดสองตัวเนาะเพียงแต่ว่าบางตัวหลบได้ตัวอื่นก็จะหลบไม่ได้แทนเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยิงกว้างถึงหกร้อยจุดเลยนะสำหรับการลำนำมันต้องมีสักตัวแหละที่โดนลำนำไปครับไม่น่าจะพลาดนะครับเพราะว่าอย่างน้อยการันตีโดนสองตัวชัวร์ๆเหมือนโอกาสการติดมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยยังไงอย่างนั้นต่อมาจับมาเจอคังุระ damage ธาตุน้ำกันบ้างนะครับมีอัปเกรดธาตุมีโดแน่นอน Let's go อนุบิสวิ่งกันไปก่อนเลยลูกพ่อเดี๋ยวอันเนียจะตามไปนะวิ่งไปโอเคเอามาตาไปก่อนนะครับจังหวะนี้ปล่อยแค่นี้พอมั้งอนุบิสนะอย่าเยอะไปมาครับผมอาเนียเคลี้ยงลูกบอลลำนำเย้ายวนไปเรียบร้อยแล้วโดนกี่ตัวสองตัวเหมือนเคยนะครับผมอ่าแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้แค่เหมือนติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไม่น่าจะติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสุดท้ายมันก็ยังมีคำว่าขึ้นพลาดอยู่นั่นเองเนาะมันอาจจะมีจังหวะที่หลบได้พร้อมกันหมดเลยก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับลำนำไม่ได้การันตีติดเนาะเหมือนกระโดดข้ามหลังอะไรอย่างนั้นนะครับยังไงคาระตีปกติสองทีโอ้โหบินยกกองเลยแหมตีปกติค่อนข้างแรงนะครับผมสมชื่อคางูระจริงๆนะ damage skill เหมือนจะยังมาไม่ถึงเนาะติดอนุวิทย์อยู่นะครับ ยังไงดีอาเนีย ลำนำจนตีป้อมแตกเลยได้ไหมเนี่ยเพราะว่าเห็นติดหัวแวบๆอยู่นะครับผมตีกันเองมาต่อไปเปลี่ยนเป็นสายว่องไวกันบ้างครับผมนะเจอไหวพริบมาเอียนแล้วนะเจอเจ้า power ตัวแรกก่อนเลยครับผมใส่ดาบราชาจระเข้มีอัปเกรดธาตุมีเจาะทักษะดูซิว่าจะลำนำ power ได้ดีแค่ไหนนะครับผมไป Let's go โดนจรวดแล้วร้องไห้กันเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าอาเนียทุบลงมาโอเคขึ้นพลาดเราธาตุน้ำต้องชนะทางธาตุสิแต่ว่า power มัน damage แรงอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วอาจจะตุยเย่ได้แต่ว่าเรามีลบ buff นะครับผมลบ debuff ลบ debuff นะ power มันติดลดต้านได้เราก็มีลบ debuff ทิ้งได้เออเอาสิยังไงดีอาเนียลำนำเย้ายวนคืนไปครับผมตีป้อมตัวเองเรียบร้อยครับผมมันหลบอยู่หลังลงศพนะจากนั้นตามมาด้วยเจ้าเรมครับผมเจอกับธาตุน้ำกันบ้างเนอะเราไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุแต่อย่างใดมีแต่ดาบราชาจระเข้เท่านั้นปล่อยไปเลยเช่นเคยครับอนุบิสนะครับผมหลบหนึ่งร้อยต้านหนึ่งร้อยของเจ้าเรมเนี่ยจะช่วยให้หลบลำนำได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าหลบเก่งนะครับแต่ว่าเราจะโดนใบจากความสามารถเจ้าเรมค่อนข้างบ่อยเนาะอาจจะไม่ได้ออก skill แล้วถ้าได้ออกเคลี้ยงไปแล้วยังไงลำนำไหมไม่ติดว่ะหรือมัน bug วะเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้ไม่โดนนะทุกคนไม่โดนอะไรเลยนะ เอายังไงอาเนียขออีกสักลูก โอ้โหมัน move อนุบิสหายเกลี้ยงเลยโอเคยังรอดอยู่ยังรอดอยู่นึกว่าตายไปแล้วเคลี้ยงไปแล้วครับผมอ่าลำนำติดเรียบร้อยนะครับอันนี้น่าจะการันตีให้เห็นว่าบางครั้งก็ไม่โดนนะบางครั้งก็โดนนั่นเองเนาะแต่ว่า ไอ้ครั้งที่ไม่โดนนี่เหมือนมันจะบักบักไงก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันไม่ขึ้นว่าพลาดอะไรเลยนะเลยดูลำบากนิดนึงนะครับไม่รู้มันบั๊กหรือมันอะไรยังไงอะนะและต่อมานี่คือคู่แห่งยุคครับผมมาเจอกับมูลกับปะกันหน่อยทำไมถึงเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับเพราะว่าตัวของอาเนียเนี่ยมันสามารถลำนำถึงมูลกับปะได้อย่างไรล่ะและพอลำนำเรียบร้อยแล้วเป็นไงกับปะมันยืนไกลอยู่หน้าป้อมใช่ไหมมันก็จะหันไปตีป้อมตัวเองแตกได้เลยนั่นเองครับผมก็เลยคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะดูดีมากๆเลยเองครับกับปะก็ใส่เซตเกียร์ meta แล้วดาบราชาจระเข้มีอัปเกรดท่ารองเท้าและเจาะทักษะจากถุงมือไหนดูซิว่าจะเป็นไปตามที่คิดวางแผนเอาไว้เมื่อกี้นี้หรือเปล่าวิ่งไปเลยลูกอนุบิสรอบนี้ต้องปล่อยเยอะนิดนึงเพราะว่าทางคริมารุนแรงเดี๋ยวอาเนี่ยมันจะไม่ได้เล่นเอาและนี่ก็เหมือนจะไม่ได้เล่นอีกแล้วนะครับโอ้โหสงสัยต้องเล่นเป็นทีมในเวอร์ชั่นที่มีตัวของดื้อด้านช่วยเนอะเครื่องสุดท้ายอ่ะนะครับนะไม่งั้นแล้วโอ้โหอนุบิสเอาไม่อยู่เลยว่ะทรงนี้ท่าทางจะแย่ขออนุญาตเปลี่ยนทับหน้าเป็นไมกี้น้ำเอาเครื่องสุดท้ายมาลองครับผมแล้วก็เล่นอีกสักหนึ่งรอบดูซิจะช่วยได้ลำนำไหมสำหรับอาเนียนะโอ้ทางครีนี่มาสเปซไกลไกลจริงๆนะครับยังไงดีอาเนียเลิกดูทีวีได้แล้ว โอเคลำนำเคลี้ยงไปอ้าวไม่ทันเคลี้ยงเมื่อกี้นี้ใช่ไหมไม่ทันได้เคลี้ยงตายซะก่อนโอ้โหกำลังจะได้ลำนำอยู่แล้วอีกนิดนึงโอ้โหไม่ทันครับผมนะกับปะมันเร็วกว่าแล้วก็เครื่องสุดท้ายมันไม่ค่อยติดด้วยเมื่อกี้นี้โอ้โห เจ็บใจฝุดๆอุตส่าห์จะได้ลำนำและรอบนี้วิ่งมามีโอกาสได้เล่นไม่เล่นไงอาเนียจ๋า ลำนำให้พี่ทีเถอะไม่อย่างนั้นแล้วมันจะป้อมแตกก่อนนะจังหวะเนี้ยโอ้โหแบบนี้เรียบร้อยอ้าวได้ลำนำเมื่อกี้นี้โอเคเห็นเรียบร้อยหันไปตีป้อมตัวเองจากนั้นตามมาด้วยสกตะกินโทคิสายพลังนะครับผมดูซิว่าจะโดนลำนำได้เยอะหรือเปล่าเนาะแล้วก็เขามีตัวทางด้านของการสตันด้วยนะครับเช็คว่าเราโดนสถานะง่ายด้วยหรือเปล่าไปในตัวละกันเนาะนำไปก่อนเลยอนูบิสนะครับผมเปลี่ยนตัวชนกลับมากันหน่อยวิ่งไปโอ้โหได้แค่นี้เองเหรออ่าไหนดูซิกินโทคิ จะโดนลำนำไหมอ้าวเรียบร้อยทะลุอมตะไปก่อนเลยครับผมนะหันเหไปฝั่งตรงข้าม โอ้โหโอเคอย่างนี้พายุคืนไปเลยพายุไปอย่าเพิ่งหายลำนำนะลูกนะ อาหารกลับมาฟาดตัวเองแล้วโอเค เควียงลูกบอลไปอีกหนึ่งทีแล้วโดนสตันไหมเอ้ยหลบเก่งอยู่ไว้โดนนิดเดียวเองอะ สักครึ่งหนึ่งนะครับผมโอกาสที่จะโดนสตันเอ้ยไม่ธรรมดาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง โดนแค่ครึ่งเดียวนะเมื่อกี้เนี่ยอ่ะปล่อยโนบิสเยอะเกินไปนะผมมือเพลินไปหน่อยนะ อ่ะยังโดนอยู่นะครึ่งหนึ่งนะครับผมโอกาสหลบได้ครึ่งหนึ่งแสดงว่าโดนสถานะไม่ง่ายเทียบเท่ากับคุณยอนั่นเองเนาะยอนี่จะโดนเยอะกว่าและคู่แถมของเราครับป่วนมาป่วนกลับไม่โกงขอเจอโคนี่สล็อตกันหน่อยนะครับผมมีแม่นยำธาตุมีโดนแน่นอนดูซิว่าศึกชิงตัวป่วนโนหนึ่งรอบนี้ใครจะได้เป็นผู้ชนะไปครับผมนะอุ้ยปล่อยโนบิเยอะเกินไปเดี๋ยวโคนี่สล็อตมันจะแพ้เอานะครับผมเผลอไปหน่อยมือไวโอ้โหสตันไปเรียบร้อยแล้วถึงแม้จะหลบกินโทคิได้แต่ไม่พ้นสล็อตนะครับผมจังหวะนี้ นะมีแค่ตัวนี้เดียวที่รอดนะผมตัวพวกนี้เพิ่งปล่อยออกมานะครับเมื่อสักครู่นี้แล้วยังไงดีครับผมโคนี่สล็อต stun อีกไหม ยังไงหรือจะโดนลำนำคืนเอ่ย โอ้ยลำนำไม่ได้ด้วยติดรถสล็อตนะอ่าโอเคยังมีโดนอยู่นะครับผมอ่าเพราะว่ามันกว้างหกร้อยจุดเนาะมีสิทธิ์โดนอยู่แล้วอ่ารถสล็อตก็โดนลำนำไปด้วยในตัวนะครับอ่าแล้วก็โดนขวางด้วยแล้วก็โดนลำนำด้วยโอ้โหโดนทุกอย่างทุกสิ่งนะแต่ว่า stun สล็อตก็ยังคงเป็นสล็อตอยู่ดีนะครับแม้กินโทคิจะ stun ไม่โดนแต่สล็อตเขาเอาให้ครับผมนิ่งทั้งแผงเลยและคราวนี้ลองมาเล่น พี วี พี เป็นทีมกันบ้างดีกว่าครับและทีมแรกในลีกระดับ Master หนึ่งครับผมเจอตึงเลยกับปะทางครีอีกแล้วนะครับทีมที่เราใช้ก็หน้าตาประมาณนี้เลยปรับเป็นหยุดห้าวิเรียบร้อยเนอะแล้วก็เอาอาเนียกับตัวคุณยอมมาเสริมทั้งสองตัวเลยครับมาดูกันว่าจะเล่นแล้วเป็นอย่างไรนั่นเองเนาะผมจะกด item ชง item ช่วยตามปกติเลยนะครับผมคอยสังเกตกันเอาแล้วกันว่าตัวอาเนียเนี่ยได้ลำนำอะไรหรือเปล่านะครับบางทีผมอาจจะไม่ทันได้มองนะมัวแต่กดปล่อยตัวอยู่พายุไปก่อนเลยละกันนะครับผมเริ่มต้น โอเคกด auto ไปช่วยนิดนึง โอเคศัตรูวิ่งมาแบบนี้แช่แข็งไปเลยนะครับแล้วยังไงบาวร็อกลงไดมง damage แล้วมีลำนำบ้างไหมโอ้โหหายหมดเกลี้ยงทีมก่อนเลยว่ะ ยังไงดีอาเนีย อาเนียจัง โอ้โหสงสัยจะเน้น buff reset นะครับผมดูทรงและอาเนีย ยังไงยังไงรอดไหมไม่รอดเลยนะครับผมกับป่านี่ยิงกันรัวๆแล้วแล้วอาเนียอาเนียหายเหลือแต่คุณยอคุณยอนี่ยังเห็นบ่อยกว่าเลยนะครับอาเนียหายเรียบหายเรียบเลยอ่ะออกมาใหม่แล้วนะผม buff reset กันรัวๆนั่งดูแต่ทีวีเควียงบอลไปแล้วแล้วลำนำอ้าวหายไปแล้วนะครับอาจจะอยู่ไกลเกินไม่โดนตายซะก่อนฝั่งตรงข้ามโห damage สมัยนี้มันหนักจริงๆว่ะไม่ทันเห็นเลยนะครับว่าอาเนียได้ทำอะไรนะจะได้ทำก็ตายซะก่อนตาถัดมาครับผมโอ้โหเจอแชมเปญมืดมันจะได้เล่นไหมเนี่ยหรือว่าจะโดนป่วนยิงรัวๆกระเด็นอาจจะไม่ได้เล่นเลยหรือเปล่าว่าอาเนียเอาลองดูแล้วกันครับผมไม่ลองก็ไม่รู้นะ ปล่อยไปเลยครับผม let's go ยังไงซิ กด auto ไปหน่อยได้ไหม auto เลยแล้วกันนะ กดไม่ค่อยถนัดนะครับผมอยู่ในคอม พายุออกไป โอเคอมตะหมดจังหวะดีมาก โอเคเขาพายุกลับเนอะเขากำลังวิ่งมากดแช่แข็งไปเลยนะครับส่งเจ้าอาเนียไปลำนำเย้ายวนเดี๋ยวนี้ บัตรเดี๋ยวนี้ ยังไงอาเนียติดมั้งไหมเอาติดเรียบร้อยครับผมนะรูปดวงใจเมื่อกี้นี้แวบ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 มีนิดหนึ่งมีนิดหนึ่งเอ้ยเมื่อกี้นี้หน้าป้อมเขาปะแวบนิดเดียวแต่ว่าเหมือนจะตายไปก่อนนะครับผมโอ้โหไม่ทันได้เล่นครับโดนสวนก่อนส่วนใหญ่อาเนียมันจะเป็น skill หลัก buff reset นะเท่าที่ดูถึงแม้ตัวเกมเขาจะให้ skill ที่สองมี cooldown ต่ำนะครับแล้วก็ใช้ skill เยอะนะครับผมแต่สุดท้ายเขาก็ออก skill buff เยอะกว่าอยู่ดีนี่ครับลำนำอาจจะ น้อยไปหน่อย บทสรุปการใช้งานเจ้าอาเนียนะครับผมหลักๆเลยก็คือตัวมันเนี่ยเป็นตัวป่วนลำนำเย้ายวนนั่นเองเนอะและ skill หลักมันเนี่ยคือ skill buff ที่หนึ่งครับผมและมันแถมมี reset ด้วย buff แล้ว buff อีก buff อยู่นั่นนะ skill สองมันก็เลยออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นั่นเองเนอะเลยอาจจะไม่เห็นลำนำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปัจจุบัน damage มันหนักมากนะครับผมในตัวแต่ละทีมเนี่ยนะทำให้เวลาจะลำนำแต่ละทีเนี่ยไม่ค่อยได้ติดครับผมตายซะก่อนสำหรับฝั่งตรงข้ามนะหรือแม้แต่ฝั่งเราเนี่ยอาจจะตายก่อนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบางเน้นหลบเก่งอย่างเดียวเท่านั้นเองแล้วก็ความแม่นในตัวมันอาจจะทำให้ลำนำค่อนข้างดีและคิดว่าน่าจะติด meta ได้ไม่ยากด้วยเพราะว่ามันมีหยุดห้าวิอยู่ในตัวนั่นเองเนาะสามารถ combo กับรูเดียคุณยอแล้วก็อีกหลายๆตัวเพื่อกลับมาทำทีม meta หยุดห้าวินั่นเองและอีกอย่างหนึ่งคือเรายังไม่ได้ปลดพรสวรรค์ด้วยนะถ้าลำนำทีละสี่นี่อาจจะเห็นผลชัดกว่านี้ด้วยนะครับผมดังนั้นแล้วน่าจะต้องบังคับปลดพรสวรรค์อาเนียอย่างน้อยหนึ่งขั้นนั่นเองนะครับผมถ้าเป็นไม่ได้ก็อาจจะต้องปลดถึงสามขั้นเพื่อเอาต้า skill เพิ่มนะแต่ก็ไม่ได้มีความจำเป็นมากครับหลักๆคือเอาสองขั้นก็เพียงพอแล้วนั่นเองส่งผลให้เจ้าอาเนียเนี่ยผมมองว่าอาจจะยังไม่ใช่ตัวแบกทีมมากนะครับต้องลองทดสอบใช้งานในร่างเก้าดาว max และปลดพรสวรรค์อีกหนึ่งทีค่อยมาสรุปอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมแต่เป็นว่าใช้งานได้โอเคอยู่ครับเพียงแต่อาจจะเน้นหลบอย่างเดียวนะความถึกไม่ค่อยมีครับดังนั้นค่าต้าน skill พรสวรรค์ที่สามอาจจะไม่ต้องปลดเลยก็ได้นั่นเองและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง macronoz กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย